บ่ต้องไปถ่านิพพานศาสนาหรอกบ่ต้องไปเป็นหรอกอรหันต์ศาสนา เนาะ <laughs> เอาศาสตร์นี้โลดเอาเดี๋ยวนี้เอาขณะนี้ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ทุกคนก็มีลมหายใจทุกคนหรือลมหูดังก็มีเสมอกันอยู่ไหม แล้วก็อยู่มองใดก็ได้ลมได้หูดังเสมอกันอยู่นี่นะ ถ้าปัจจุบันขณะบ่ดีแล้ว เออ นั่นเจ้าสิไปหวังให้มันได้นั่นเจ้าเฮ็ดบ่ดีเองมันจังได๋สิไปตามเจ้าคิดไว้แบบนี้ มันแต่สิไปนรกกันที่ <laughs> เออ บ่แม่นกูสิเอาอรหันต์ศาสนากูสิไปบรรลุกับพระศรีอานดอกจังซี่ เออ ไกลเลยแนวนั้นถึงจักว่าล่ะ นั่นแหละ ฝึกอยู่กับลมให้มันได้มากๆทุกคนต้องมีวันสุดท้ายเด้อ หนีบ่พ้นนี่แหละความจริง หนีบ่พ้น สัตว์บ่ได้มีศาสนา เออมันก็ยังมีวันสุดท้ายคือความตายมาถึงมันแน่นอน เออเฮาเป็นคนแท้ๆเฮาอยู่ลงไปนรกอยู่บ่เนาะ เออยังสิไปเป็นสัตว์อยู่บ่ยังสิเป็นไปเปรตอยู่บ่ เออเรื่องสั้นครับ หมายว่า ให้พวกเฮานั่นฝึกอยู่กับตัวเองทำให้บ่อยทำให้มาก ทำคือนำความคิดนี่กลับมาอยู่ในลมหายใจคิดถึงลมหายใจไหม เออคิดถึงลมหายใจเข้าออกฝึกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆอย่าไปคิดเอาศาสนาอย่าไปสั่งสมเพื่อสิได้ไปเป็นนั่นเป็นนี่ศาสนาหรอก เออ นั่นแหละ ทำบุญก็บ่ต้องไปจำเป็นต้องไปอธิษฐานดอกถ้าอธิษฐานก็อธิษฐานของมันสุดโลด เออเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้นิพพานในปัจจุบันขณะศาสตร์นี้โลดเนี่ย หลายๆคนเกิดภพใดชาติใดก็ให้ไปรวยอยู่ เออคำว่าทุกข์ยากลำบากบ่ให้มี เออให้เป็นเศรษฐีทุกชาติไป เกิดเท่าใดก็ขอให้พบพระพุทธศาสนาเพิ่นว่า เอ้าสิพบไปเห็นหยังมันก็ยังสิไปเกิดอยู่เรื่อยๆเนี่ยเพิ่นบ่ได้สอนให้ไปเกิด เพิ่นสอนให้ดับเดี๋ยวนี้โลด <laughs> เออ เพิ่นสอนให้ลงปัจจุบันขณะนี่นะ นั่นแหละ <coughs> บัดนี้พูดถึงว่าบุคคลที่เข้าถึงธรรมแล้วไปทางใดก็ตาม เกิดความสงบเย็นทุกหม่องที่เพิ่นไป เออ มีแต่แนวบอกดีๆมีแต่แนวแนะนำดีๆพาไปเฮ็ดแต่แนวดีๆ อ่าสิบ่เป็นการเบียดเบียนทำลายข่มเหงรังแกผู้ใดบ่มี มีแต่พาเฮ็ดจังซี่ พูดจากับประสานสมานมิตร เออบุคคลที่มาร้ายก็เฮ็ดดีคือเก่าบุคคลที่มาดีก็เฮ็ดดีนำคือเก่าแหมเสมอกันเด้ เออ มาร้ายก็เอาบุญให้มาดีก็เอาบุญให้เด้ เป็นจังซั่น แล้วมันเลยเป็นความเสมอภาค บ่ได้เกี่ยวกับบุคคลอื่นเด้เกี่ยวกับเจ้าของเด้อ